สวัสดีค่ะ วันนี้พี่บีเอาแพ็กเน็ตแบบราย สาม เดือน หก เดือน แล้วก็ หนึ่ง ปีนะคะ ของ True แบบเติมเงินนะคะ ซิม True แบบเติมเงินจะเป็นซิมเก่าหรือซิมใหม่ก็สมัครแพ็คนี้ได้นะคะ สมัครใช้งานกันยาวๆ แบบ สาม เดือน หก เดือน แล้วก็ สิบสอง เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีนะคะ ความเร็วแพ็คนี้จะเป็น หนึ่ง เมกะบิตนะคะ ไม่อั้นไม่ลดนะ ความความแรง หนึ่ง เมกะบิตนะคะ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ ใช้งานได้ สาม เดือนนะ อันนี้กดสมัครได้ตามนี้เลยนะ แล้วก็ราคาก็จะรวมภาษีเท่ากับเท่านี้นะคะ เติมเงินเผื่อภาษีด้วยนะ แล้วก็แบบ หก เดือน หก เดือนนี่ หนึ่งพันสองร้อย นะ ราคารวมภาษีแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งสองแปดสี่ สมัครตามนี้ได้เลย ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันเก้าเก้าห้าเก้า ดอกจันหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดสามหกสี่ สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออก ส่วนรายปีนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย นะ รวมภาษีแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะคะ ใช้งานได้ สิบสอง เดือนนะ กดสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันเก้าเก้าหกศูนย์ ดอกจันหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดสามหกสี่ สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะคะ สามแพ็คแนะนำกันแบบเป็นยาวๆนะคะ สาม เดือน หก เดือน แล้วก็ สิบสอง เดือนนะ สนใจก็เติมเงินแล้วกดสมัครได้นะสำหรับคนใช้ True แบบเติมเงินนะคะ